ประวัตินะครับประวัติการ เล่นวัวลานของพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับตอนนี้มาถึงประวัติของ ต๋งนะต๋งซึ่งเป็นวัวลานพระราชทานซึ่ง วันนี้นะครับก็ อยากจะให้ท่านสังเวียนนะครับได้เล่าประวัติของต๋งนะว่าประวัติตั้งแต่เริ่มซื้อมาเป็นยังไงอายุเท่าไหร่อะไรประมาณนะครับ
สำหรับลูกตรงนี้ผมก็ได้ซื้อ เด็กในหมู่บ้านไปซื้อ ลูกตงมา จาก เขาอีโก้
เขาอีโก้
หนองเหนือเขาอีโก้ไปซื้อมา
น้องเนื้อ
เพื่อ จะขายเนื้อขายอะไรกันนะ
อ๋อ
ทีนี้ซื้อมาแล้วก็
ตอนแรกก็จะซื้อมาเพื่อเลี้ยงเพื่อขายเนื้อ
ยัก เพื่อขายเนื้อ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจจะเอามาเป็นวัวลาน
ในราคาประมาณ 7,000 กว่าบาทเด็กมันซื้อมา
7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาท
แล้วไอ้ตัวเดียวไอ้ตอนที่เราซื้อมาเจ้าโน้นก็เขาก็ไม่ได้เป็นวัวลานเหมือนกันใช่ไหมที่เราไปซื้อก็คือวัวธรรมดาชาวบ้านทั่วไปเหมือนกัน
แล้วก็ ไม่ได้เป็น
วัวพื้นเมืองเราเนี่ย
แต่ทางเจ้าของ
อ๋อทั่วไปไม่ได้ว่าเป็นเหล่าวัวลานไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาก็ละเจ้าของคนเพชรเขาก็เลี้ยงเราวัวลานแต่เขาไม่รู้ว่าวัวตัวไหนมันจะวิ่งเขาก็เลยขายให้มาในราคาประมาณใกล้เคียง
อ๋อ อ๋อ
7,000 นะ
กี่ปีที่แล้ว
ประมาณ <laughs> กี่ปี
หลายปีนะฮะ
หลายปีแล้ว
ถึง
ตก10 ปี
เป็นต้นมา 10 ปีแล้ว
20ไหม
10 กว่าปีแล้ว
ประมาณ15เนาะ15 ได้
ประมาณใกล้เคียง อันนั้นซื้อมาแล้วเด็กพอมาซื้อมาแล้วมันก็ยังขายไม่ได้ก็เอามาตอน พอวัวมันหายจากตอนดีอะไรดีเขาก็มีการซ้อมวัวเล็กกันอะไรกัน
เอ้ยตอนเราเอามาตอนเนี่ยเราตอนเพื่อต้องการเอาวัวมาใช้งานหรือ
เรา
ตอนเพื่อ
ตอนมาเพื่ออะไร
ใช้งานนั่นแหละ
เอามาใช้งาน
เอามาใช้งานอาจจะมา
ถ้าเราไม่ตอนมันนะไอ้วัวตัวนั้นมันก็จะเป็นพ่อวัวที่ไปทับวัว
กลายเป็นพ่อพันธุ์ไปเลย
จะเป็นพ่อพันธุ์แต่หุ่นก้านบางตัวเขาก็ไม่เอาเป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม
เราก็มาตอนเพื่อเอาไปใช้งานนั่นแหละ
ไอ้ตัว ที่เป็นพ่อ
ใช่
อ
ตัวที่เป็นพ่อพันธุ์จะเอาส
ใช้งานนั่นแหละตอน
๋อ
วยๆงามหุ่นก้านดีๆที่เอาตอนแล้วก็มาใช้งานไม่ให้มันดื้อไม่ให้มันอะไร
อ๋อ
ถ้า
ตั้งใจก็เอามาใช้งานนั่นแหละ
ตั้งใจใช้งาน
ใช่ ที่ตอนตั้งใจมาใช้งาน
ทีนี้
ยังไง
มันก็เลยเอาไปซ้อมพอมีลานซ้อมมันก็เลยไปซ้อม
อ๋อก็เลยเอาลองซ้อมดู
พอไปซ้อมที่ไรมันก็วิ่งเข้าทุกทีผูกนอกวิ่งเข้าทุกทีตรงไหนมันก็วิ่งดันพวกอยู่นะจะพวกข้างๆเคียงๆมันนะทนไม่ไหวเพราะมันแหลงกับเขา
มันอ๋อ
นะไอ้ตัวทนไม่ไหวมันก็จะนอนไปอะไรไป
ตอนนั้นตัวเล็กๆกันนะ
ยังเล็กอยู่ตอนนั้นยังเล็กอยู่ครับ
เออ เออ
ที่ผมซื้อมันแล้วมันผมไปถามซื้อมัน มันก็บอกผมประมาณ15,000ตอนนั้นมันจะขาย
15,000
15,000 ผมก็ตกลงเห็นแล้วไม่ชอบ 15,000 ผมก็เอาวะ มันบอกเขาขอเหล้ากินขวดหนึ่งผมก็ให้เหล้ามันขวดหนึ่ง พอมันกินเสร็จพอมันเมามันก็ลุกขึ้นกลับบ้านขอกลับบ้านนะทำไมไม่ขายวัวนะเมาแล้วไม่ขายแล้วจะกลับบ้าน <laughs> มันก็เลยกินเหล้าฟรีไปก็ไม่ว่า มันยังราคาแล้วว่าเราซื้อแน่
เออ
15,000ก็เอาแน่ อยู่มาหลายวันเขามีร้านซ้อมใหม่มันก็บอกเดี๋ยวจะเอาวัวไปซ้อมใหม่ผูกนอกไหมเราก็กลัวว่ามันจะขึ้นราคากลัวจะขึ้นราคาอีกถ้าไปผูกนอกก็ห้ามมันไว้มึงอย่าไปผูกนอกนะผูกนอกเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้
ครับ
มันก็ไม่เชื่อเรามันก็ดันไปผูกนอก ผูกนอกในขานที่ดีในขานที่แรงหน่อยืมันก็ลุยอีก
อ ม อืม
3-4 รอบมันก็ลุย
อืม
พอลุยแล้วพอเลิกจากซ้อมมันก็มานั่งที่ร้านที่บ้าน
ครับครับ
มันบอกว่าบัวลุยอีกแล้วผูกนอกลุย
อืม
คราวนี้ไม่ขายนะ15,000จะขาย20,000
<laughs> ขึ้นทันทีเลยขึ้น
เคยคืนนาทีขาย20,000แล้วก็ขอลีโอสัก6 ขวด ตอนนั้นที่บ้านขายตั้งร้านค้าก็เลยเอามาให้มัน6 ขวด
อืม
พอให้มัน6 ขวดให้มันกินเหล้าให้เมาอยู่ตรงนั้นนะเราก็เอาเงิน20,000ไปวางไว้กับเมียมัน
เออ
แล้วสั่งเด็กๆไปจับกลางคืนเลยจับตัวกลางคืนเลยพอเมีย
หักคอเลยหักคอไม่หักคอ
ถามว่าซื้อเท่าไหร่เมียมันจะถามว่าซื้อเท่าไหร่
อ่า
พอบอกก็20,000เมียก็ดีใจจากซื้อมา 7,000 ขายได้20,000ก็รีบให้เลย
ให้เลย
ให้เลยชักกันคืนนั้นเลย
คือต่างคนต่างหักคอทางนั้นก็ดีใจทางโน้นเขาไม่รู้
ตอนเช้าเจ้าของตื่นนอนเอาวัวกูหายไปไหน พอรู้ว่าเราไปเอามันไม่เสียดายไหม ราคา20,000มึงก็สู้แล้วกูจะเอาอีกสักหน่อยแม่มึงมาเอากลางคืน
เออ
นะคือ ทีนี้ พอมาอยู่กับผมแล้วผมก็เอาไปซ้อมเรื่อยเอาไปอะไรเรื่อยไปแข่งเรื่อยผูกนอกเรื่อยมันก็ลุยทุกครั้ง
อืม อืม
ไปเล่นมันก็ลุยทุกครั้งเลย
ตอนที่เริ่มแข่งจริงจังเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ที่เริ่มไปวิ่งแข่ง
อายุประมาณจะอายุประมาณจริงๆก็ประมาณ4 ขวบ4 ขวบ
สี่
4 ขวบอะ
ขวบตอนนั้นเนี่ยคือเป็นการวิ่ง
วิ่ง
วิ่งออกรางวัลที่วิ่งส่วนใหญ่จะเมื่อก่อน
วิ่งวิ่งวิ่งจะมากก็ออกลานซ้อมตามบ้านก่อน
อ๋อเราตามบ้านก่อน
ตามหมู่บ้าน
อืม
นะแล้วก็คือจะไปอวดเขาต่างถิ่นเนี้ย
แล้วก็เคยทำรองทำอะไรมันก็วิ่งได้หลายสิบ 40 50 60อะไรเนี่ย
แล้วเขาตอนที่เขา ลุ่งประมาณอายุเท่าไหร่ที่ชนะลุ่งแล้วมีชื่อจริงๆเนี่ย
ซึ่งจริงๆนะลุงๆเขาประมาณ8 7-8 ขวบอ่ะ
7-8 ขวบอ่ะ
7-8 ขวบเป็นนุ่มอะนุ่มเต็มที่
แล้วเขาไปชนะ ไปชนะเจ้าไหนที่ว่าทำให้เขาโอ้ ตงนี่แม่งดังเป็นวัวลานที่ดังอะไรเงี้ย
เออนั่นแหละนู่นแหละ
เจ้าไหนเจ้า
ไป เริ่มเดินทีละทีแรกก็เป็นลานที่ไม่ใหญ่โตที่คนยังไม่รู้จัก
อืม
ใช่ไหมก็เริ่มมาถามว่าวัวตัวนี้มันอยู่ที่ไหนพอไปที่ไปผูกในเมือง
อืม
อย่างว่าเพชรบุรีเราเนี้ยเขาตอนแรกมันยังไม่มีชื่อ
อืม อืม
ก็ไปผูกกันว่าเอ๊ะ วัวตัวนี้มาจากไหน
อืม
ใช่ไหมพอไปผูกแล้วตื่นเขาก็ถามว่าวัวตัวนี้มาจากไหนมันเก่งจริง
ครับ อืม
ผูกก็ชนะแล้วว่าเถอะนะเขาก็ถามว่าเอ๊ะมาจากไหน
อืม
พอพวกเราพวกนี้ก็ว่าอ้าวนู่นดิวัวเขาตะแก
อื
วัวมัน
ม
เราชนะแทบทุกทีแต่ยังไม่ค่อยติดตาเขายังชนะทุกปี
ที่มาจากเขาตะแก
โอ้
แต่มาที่วัดเขาสแกเนี่ยที่มาติดคนโอ้โห
แล้วก็มาเพื่อมาเหมือน
ที่ทำชื่อเขาจริงๆอ่ะตอนที่แข่งที่สนามไหน
ตอนมาที่สนามหมู่บ้านนี่ครั้งหนึ่ง
หมู่บ้านนี่แหละหมู่บ้านจัดนะ
ทุกปีเลยทุกปีที่วัดจัดจะต้องผูกนอกประจำ
จัดงานประจำปีไงนะ
อ
ทุกปี
ล้านหนึ่งหรือไงวันนั้น
ืม
ที่
ตอน
เป็น
ผูกกันล้าน
ตอนนั้นปีไหนที่ว่าดังๆที่ว่าเริ่ม
ปีนั้น
งานวัดเขาสแกเนี่ย
งานวัดนะมันก่อนที่เราไปนู่นนะ
ปี
คอนไปปาน
ก่อน
ประมาณ 53นะ
คอนไปปาน
553เลย
53
ผู้นานเนอะ
53 ประมาณ
นาน ปี 53ล้าน
เดิมพันเป็นล้าน
มัน
อืม
แล้วได้เสียกันไม่รู้เท่าไหร่
เป็นการไอ้ที่นั่นมันเป็นรางวัลปลายนวม
ไปนวมเออเป็นรางวัลนวมเออ
ปลายนวมมันเป็นรางวัลปลายนวมกันไงก็ว่ามาที่เนี้ยมาจัดงานประจำปีของเราอะ
อืมอืม อืม อืม
มันที่12 13 14 15เนี่ย16เนี่ยมันจะเป็นงานประจำปีทุกปี
อื
พอประจำปี
พอเรา
ม
ทุกปีจะต้องเอาเขาผูกทุกปีเพื่อเรียกคนให้มาเที่ยววัดเที่ยวอะไรกันนะ
จัดมา ใช่
คือปีนั้นอ่ะคนมาเยอะรู้จัก
ทีนี้พอคนเยอะแล้วมาเห็นกันเยอะหลายที่หลายทางนี่ปุ๊บ
ตาม
มันก็ลือกันไป
กระจายกันไปตอนนี้คือ
ลือกระจายกันไป
เริ่มตอนนั้นแหละที่ทำว่า
โอ้
ชื่อเสียงเขาดีมากเลยตอนนั้น
ครับ
ดีมากเลย
อ่า
ทีนี้จะหาวัวแต่ละ
มาเริ่มดี
อืม
ทีต้องคิดหาลูกตรงไปผูกในถิ่นของเขาทุกทีให้คน
อืม
ใช่
เพื่อให้คนไปดูเรียก
อืมเอ๊ะตอนนั้นสมัยลูกตงดังเนี่ย มีไปแข่งตาม ไอ้จังหวัดราชบุรีมีสนามทางนู้น
มีไป
มี
เริ่มออกแล้วใช่ไหม
เริ่มออกแล้ว
เริ่มออกราชบุรีประจวบเริ่มไปแล้ว
สุพรรณสุพรรณไปหมด
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วอ๋อเริ่มไปหมดแล้วตอนนั้นนะ
ไปหมด ก็ไปชนะมาทุกที่เลย
ใช่ พอมาจัดที่นี่พอไปบ้านแหลมนะ
อ๋อ อืมครับครับ
บ้านแหลมก็ไปมาก็ชนะ
อืม
แล้วก็ไปเมืองกาญ
นครธม
นครปฐมนะก็ไปมาเขาเชิญไป
อืม นครปฐมก็ไปเหมือนกัน
ไป
ไป
อืม
เขาเชิญไปเขาจะเตรียมวัว
ส่วนใหญ่จะเป็นเชิญไป
เต็มที่
เชิญไป
อืม
เขาเตรียมไว้เต็มที่เตรียมต้อนรับแต่เขาก็สู้เราไม่ได้สักครั้ง
เอา <laughs> ทางเขาก็เตรียมบัวดีไว้เหมือนกัน
เตรียมวัวดีไว้ทุกทีเลย
วัวดีมาแหละเพราะว่า
เขาว่าไม่เคยแพ้ใครเลย
ตอนที่เราไปเนี่ยเราเอาเราวัวเราเป็นวัวนอกใช่ไหม
หัวนอก
วัวนอก
วัวนอกวิ่งนอกตลอดเลย
พอรู้ว่าเราไปแน่เขาก็จะเตรียมมาเลย
เราวัวไป9 ตัวไงเขาเชิญเป็นผู้เป็นเปิด
เรียกเป็นเปิด
ไปเราต้องเตรียมวัวไป9ตัว
อืม
เราก็ต้องไปจัดทำขานเหมือนกัน
อ่า
แต่ก็มีวัวนอกตัวนึง
ขานชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็นอกตัวหนึ่ง
อืม
เป็น9
หนึ่งเก้า
ผูกให้เขา
เขาจะเชิญเราไปรถคันหนึ่งก็9ตัวบรรทุก
ครับครับอืม
9 ตัวไป
อืม
พอรู้เราไปเขาก็จะเรียกวัวเขาที่ดีๆมารวมกันหมดแล้วเพื่อให้เราผูก
เนี่ยเขาก็คือเขารวมมาแล้ว ก็คือเขารู้เขาเชิญไปเขาต้องเตรียมวัวของเขาเหมือนกัน
เตรียมวัวเขาไว้
เอาเด็ดๆของเขาไว้เหมือนกัน
เวลาพูดใช่ใช่
ใช่
เพื่อการจะแหมเอาต้อง
มันจะเป็น
ก็สู้กันแหละ
สู้ไอ้นี่ให้ได้ก็ต้องมานั้นนะ
ต้องสู้กันต้องสู้กัน
<laughs> ต้องสู้ไอ้ตงให้ได้
ครับ
ไอ้ตรงไม่ได้
แต่ไปแล้วเขาก็สู้เราไม่ได้สักครั้ง
เออ ไม่ได้
เขาบอกว่าไม่เคยแพ้ใครก็มาแพ้ตัวเดียวตัวนี้เลยไม่เคยแพ้ใคร
อืม
บอกว่ามันก็มีประวัติไงพอมีประวัติปั๊บเราเริ่มดังไปผู้กรุงในก็ชนะผู้กรุงในก็ชนะผู้คนก็ติดตามไง
มีตัวที่เราไปแข่งตัวไหนที่ดังๆมากที่ว่าทางนู้นเขาดังอะไรเงี้ย มีไหมที่จังหวัดไหนที่ว่าโอ้ไอ้ตัวเนี้ยดังเหมือนกันว่าไม่เบาเหมือนกันนะ
วันนั้นไป ที่เพชรบุรีที่เราที่มาที่ภูบ้านผมเนี่ยไอ้ตัวรองที่อะไรวะ
เก็บข่าวแล้ว
ไอ้
นี่อะไร
ไอ้
ไอ้ดังอะไรวะ
ตะเกียบข้าวที่ทางไงตอนนั้นไอ้ทองก้อน
ไอ้ดังที่พวกเรา
ไอ้ดังไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ดัง ไม่ใช่
มันชื่อเดี๋ยวว่าไอ้ดังอะไรนะ
ไอ้ลาย
มันได้คู่ต่อสู้มันนะที่มันมี
ครับที่ว่าดังเหมือนกันน่ะ
ดังโอ้ย
ดังฮอนด้า
เออที่ว่าดังก็แล้ว
นะ
ไอ้ดังฮอนด้า
ดังฮอนด้า
อืม
ที่ว่า
วัวที่ไหนวัว
วัวเพชรบุรีเนี่ยแหละก็เราต้องจับจากเพชรบุรีไปก่อนไงเพราะเพชรบุรีเนี่ยเขาก็รวมกันหมดแล้ว
เพชรบุรีเหมือนกัน อืม อืม
ก็เราก็เพชรแต่ว่าในตัวนั้นนะมันระดับมันเป็นว่าเปลี่ยนแฟนที่ตามมาว่าเขาพูกบ้ารองแล้วไม่เคยแพ้
เอ้ย
ไม่เคย
ใคร
เอ้ยจุดใหญ่
ไปไกล
มันแชมป์ทางนู้นแหละว่างั้นแต่มันแชมป์จังหวัดแหละ
มันจะอ๋อ
เขาก็เก่งอะเก่งในระดับเมือง
เก่งเหมือนกัน ครับเขียนไปดำ
เลย
เมืองเลยอำเภอเมืองตอนนั้นน่ะ
แต่ เมือง
ไม่มีใครสู้เขาได้
ถ้าวัวเมืองก็วัวบ้านทางบ้านผมคนนี้
เออ เขาเรียกวัวที่นี่เขาเรียกอะไร
ไป
วัวเขาสแกหรือเรียกอะไรที่นี่ที่
เขาตะแก
เขาเรียกว่าวัวเขาสแก
วัวเขาตะแกก็วัวคล้ายๆวัวนอกอะ
อ่าวัวนอก
วัวบ้านนอกพูดง่ายๆแบบนักมวยได้แหละ
เออมวยบ้านนอกอะมวยวัดมวยวัดอะ
มวยบ้านนอก มวยวัด
มวยวัดมวยบ้านนอกอ่ะ
ใช่ไหม เขาจะเป็นงั้นแหละ
เออ
อันนี้เขาก็นัดมาประกบคู่กันไงเขาก็ประสานผมื
อืม อ ม
ว่าสู้กันได้ไหมเอาอะไรกันได้ไหมผมก็ถามว่าไอ้ผมมาสู้ทางนู้นสู้ไหมเอาสู้ตกลงมาสู้กันนะแล้วก็มาผูก
ครับ อืม
พอเริ่มชนะจากตัวนี้ไปแล้วไอ้ดางฮอนด้านี่นะ
อืมต่างกันหน้า
ก็มาคนเนี่ยที่ว่าเนี่ย โอ้
เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
อยู่แน่นหมดแล้ว
ก็ไม่รู้ประจวบสุพรรณบุรี
ดูไม่ได้ ดูไม่ได้
มาหมดเหมือนกัน
เมืองการมาหมด
ดูไม่เห็น
เออ
ก็ ชนะ
อืมชนะใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ
แล้ววันนั้นไปวัน90รอบ80หรือ70ประมาณ
ร้อยร้อย
103เนี่ย
113 รอบ
อ๋อ 113รอบเนี่ยเอาวันนี้นะ
อืมที่ชนะไอ้ด่างฮอนด้าเลยนะเออ
ก็ โอ้คนนี้มันดังที่คนนี้เริ่มชนะดัง
อืมดังใหญ่เลยดังใหญ่ๆเก่าอีก อืม
ตอนนี้อ้าวทางนู้นเมืองการก็อยากจะ
เราจะเชิญไปเล่น
เชิญไปที่เขาอยากจะดูว่า เราจะสู้เขาได้ไหม
อืมแล้วที่ไปไอ้นอกเพชรบุรีเนี่ยไปจังหวัดไหนที่ทำชื่อเสียงเนี่ยที่ว่าเป็นล้มวัวดังๆทางนอกจากเพชรบุรีอะจากราชบุรีกาญ
ก็ ไปนู่นไปประจวบที่ไปรับ
ไปไหนที่ว่า ที่ได้รางวัลใช่ไหม
ได้วัน
เออแล้วที่ ไอได้รางวัลนี่ปีไหน
ปี 55ไง
ปี 55เนาะแข่งที่สนามไหนครับ
55 สนามประจวบไอ้ค่าย
ค่ายธนรัตน์ค่าย
สนามค่าย
ธนรัตน์
ค่าย
ธนรัตน์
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 ครับ
อืมตอนนั้นเป็นงาน
ค่ายธนรัตน์ งานประจำปี
งานประจำปี
ประจำปีเป็นงานใหญ่ประจำปี
งานใหญ่ประจำปีเลย
เขาจะจัดทุกปีหรือยังไงเขาจับทุกปีเลย
ทุกปี ทุกปีเขาเป็น
แล้วเขาก็ต้องเชิญวัวดังๆไป
ครับ
วัวดังๆ
อืม
เป็นวัวดังๆที่ว่า ดังระดับ
หลังระดับจังหวัดอะเมื่อเอาดำระดับจังหวัดไป
เป็นวัวระดับ ดังระดับหมู่บ้านดังอย่างเธอเนี้ยเพราะว่าอย่างหมู่บ้านนี้มันดังจนไม่มีใครที่ว่าไม่กล้าผูกด้วยเงี้ย
อืม อืม อืม
เขาก็ต้องมาขี่รถมา
มาเชิญ
ขอ
อืม
ก็เหมือนว่าขอร้องให้เราไปผูกให้เขาเอาวัวไป
อืม ก็คือเชิญไปนั่นแหละว่า
เชิญไป
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่รับปากเนี่ยเขาก็ ไม่มีสิทธิ์ที่เอาวัวเราไปได้ไง
อืม
ก็เป็นว่าต้องมาเชิญพวกนายพวงแล้วเราก็นายพวงก็จะบอกคนเจ้าของวัว
ออกมาเชิญไป อืม
ว่าตอนนี้ว่าเราต้องเตรียมออกนานๆนะ
ครับ
การดูแลการรับนอนการกินการอยู่
อืม
ต้องดี
เออ
สมบูรณ์
อีกนิดนึงไอ้ ไฟที่ไอการซ้อมการอะไรพวกเนี้ยวัวดังๆอย่างเงี้ย การซ้อมนี่มันก็ซ้อมหนักไหม
ซ้อมหนัก
ซ้อมหนักไหม
ทำหนัก
ซ้อมหนัก
ของเราเราจะรู้โปรแกรมก่อนวิ่งนี่ประมาณกี่วัน
ประมาณ15 วัน
5 วัน
15 วันไอ้15 วันเนี่ยก็คือซ้อมยังไงอธิบาย นิดนึง
การซ้อมเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ยเขาก็จะไล่ไปบางทีเขาไล่วิ่งควบไปออกกำลังกายนะ
ก็คือวิ่ง
วิ่งตามถนนก็ได้
อ๋อวิ่งเหมือนคนวิ่งนี่นะ
วิ่งคนวิ่ง
บางคนเนี่ยแล้วก็วิ่งไปแล้วก็ตอนพอประจำวันนะจะเป็นแบบนั้นแล้วก็การกินการนอน
อ๋อ ครับครับ ทุกวัน ครับ
ใช่ไหมอาบน้ำ
ครับ
เย็นเขาก็บางทีเขาก็วิ่งอีกรอบนึงใช่ไหมการดูแลเขานะ
อืม แล้วไปซ้อมสนามอย่างเงี้ยก่อน 15 วัน
ตอนตารางที่บ้าน
เอาวิ่งเหมือนกัน
พอวัวนี่เขามาเชิญพอได้คู่ว่าจะผูกที่นู่นวัวนอกจะผูกที่นู่นที่นี้
เออนั่นแหละนั่นแหละ ครับ
นายผงเขาก็บอกแล้วในภาย15 วันนี้เฮ้ยจะต้องซ้อมวัวนอกเตรียมไว้ให้เขานะแต่เอาไปผูกเขาซ้อมมาลูกตรงเสีย
ครับครับครับ ครับ
เขาก็จัดขานมาเอาลูกตรงผูกซ้อมวิ่งให้มันได้กำลัง
อ๋อ ก็คือซ้อมสนามด้วยซ้อมวิ่งด้วย
ซ้อมสนามของเราเลยซ้อมสนามของเราวิ่ง
จริงอ่ะตอนแบบจริงอ่ะ
สนามซ้อมจริงเลย
วิ่ง ซ้อมแบบจริงเลยได้กี่รอบทำ2
อืม
ชุด 3 ชุดเอาลูกตรงผูกอย่างเดียว
เฮ้ยเราซ้อมอย่างนั้นอ่ะแล้วมันซ้อมกี่รอบเราวิ่งนานมันทำให้วัวเรา
ให้มันทน
พูดง่ายเหนื่อยเหนื่อยแล้วก่อนที่จะ
ก็ให้เหนื่อยให้เหนื่อยบางทีพอซ้อมแล้ว
เหนื่อยไง เหนื่อยออกกำลัง
ขานมันวิ่งไม่ได้กี่รอบ 4-5 รอบมันก็เข้าแล้วก็ต้องจัดขานใหม่ซ้อมใหม่อีก
เออ
ให้มันเหนื่อยพอมันเหนื่อยได้ที่แล้วพอเลิกกันแล้วทีนี้เจ้าของก็คอยบำรุงมันบำรุงกล้วยบำรุงไข่บำรุงแบนซื้อแบนให้กินอะไร
ไม่มันเราซ้อมกันมันทำให้เวลาเราไปแข่งทำให้มันกำลังมันลดไหม
ให้
ไม่ลด
ไม่ลดมันจะดี
ไม่ลดเหมือนกับว่าเรามีกำลังเก่าๆเหมือนคนอย่างนั้นเนาะ
มีกำลัง ครับเหมือนคน
เหมือนกัน
ก็แบบนักมวย
อ๋อ แล้วเราก่อนที่จะแข่ง15
มัน
วันเนี่ยมีให้วัวหยุดพัก
มีสิเนี่ยพอ
มีประมาณกี่วัน
10 วันเนี่ย
10 วัน
10 วันเนี่ยเราจะหยุดแล้ว
อ๋
เริ่มหยุดแล้วการดูแลก็ควบไปตามปกติให้ออกเอง
อ อ๋อ
เดินไล่ให้
เออแต่จะไม่ซ้อมสนามแล้ว
วิ่งให้มัน ไม่
ไม่ซ้อมสนาม
ก็คือวิ่งธรรมดา
ครับ เวลาเราตกเย็นเราอาบน้ำอาบท่าเสร็จไปแล้วนั่นนะ
ครับครับ
ตกเย็นอาบน้ำอาบท่าเสร็จอาบน้ำท่าเสร็จกอกไข่กอกแบนกอก ไอ้พวกกล้วยกอกอะไรเสร็จ
อืม
เราก็มาผูกไว้ลานวัดผมมาผูกตรงหน้าวัดหลานของวัดนี่แหละตอกหลักตัวเดียวไม่ให้มีวัวอื่นก็พอตอกหลักตัวเดียววัวมันคึกอยู่
ครับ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  ครับ อืม
มันก็วิ่งอยู่งั้นนะ มันวิ่งมันเองมันคึกอยู่ มันจะวิ่งมันเองอยู่งั้นแหละ
เออเนาะ
เราก็ซ้อม
มันคึก
ต้องเฝ้านะ
มันบ่อยๆมันก็อาจอะ
เออ
ต้องเฝ้า
มันอาจมัน
เออ
เลอ
คึก
ต้องคอยดูแลมัน
เออ
ต้องคอยดูแลต้อง
ต้องเฝ้า
เออ
เฝ้า
โอ
ไม่ให้ตัวอื่นมาฟีดเฝ้าไม่ให้ไขเข้าเคียงมันเลยคืนก็ต้องไปดูแลมัน
้ เออต้องนอนเฝ้าเลยใช่ไหมวะ
กลางคืนนะฝัด กลางคืนต้องไปนอนคอยลูบไปคำของไปนวดไปนั่นมัน
อืม
นวดเนิดได้ตามสบายเขาเป็นบัวที่
อืม
สนิทกับคนมากเลยคือ
อืมนี่คือก่อนแข่งประมาณ15 วัน
ก่อนแห้งไป
ก็กิจกรรมก็ประมาณนี้อะเนาะ
คืออย่างเงี้ยแต่ว่าก่อน15
อืม
วันที่มันต้องดูแลสำคัญแต่ตอนก่อน15 วันเราก็ดูแลอยู่แล้ว
อืมดูแลอยู่แล้วแต่ไม่เข้มข้นเท่าตัวเนี้ย
แต่ว่ามัน ไม่ได้เข้มข้นเพราะว่า
ไม่เข้มข้น
อืม
เราก็ไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันเป็นแผลเป็น
อืม
แล้วก็
อะไรไง
เราดูแลคือว่าพอเราออกผูกก็ไม่อยากให้ไปแพ้เขาอะไรเงี้ยนะต้องดูแลให้มันเต็มที่อย่างนี้
อืม อืม เออ วัวเนี่ยการวิ่งเนี่ยมัน มันต้องใช้เท้าวิ่งใช่ไหมเรื่องการดูแลเท้าอะไรพวกเนี้ย
ใช่ เท้ากีบสำคัญ
คือมันเป็นดูแลไงเพราะว่าถ้าถูกไหมถ้าเกิดอะไรที่เกิดเกี่ยวกับเท้าเนี่ยจบกันเลยนะใช่ไหมเออเราดูแลยังไงตัวนี้เรื่องเท้าเนี่ย
จบเลยจบเลย
ตอนกลางคืนมันนอนอยู่นะเจ้าของวัวมันจะสนิทกับวัวไปจับดึงจับนวดจับขาเราก็ดูแลมันไม่ให้
เออ เออตัวเนี้ย
กีบมัน
มันกีบมันไม่ให้มันอะไรมันทิ่มไม่ให้มันเป็นรองพื้นไม่ให้เป็นอะไรดู
ลอง
เออ
คอยกดดูกดดูถ้ามันไม่สะดุ้งก็โอเค
อืม
ถ้ามันไม่สะดุ้งก็โอเคมันไม่เจ็บไม่อะไรเงี้ย
มันไม่เจ็บแต่ถ้าเจ็บนี่ก็
ครับผมเคยไปวิ่งที่ เขาเรียกไอ้ ตรงรางรถไฟเพชรบุรีใต้เขาเรียกบ้านอะไรวะ
ไปเลยตรงนั้นไอ้ตรงที่ไปที่ตรงนั้น
ใต้นู่นนะ ไปวิ่งเสร็จกลับมาเขาเรียกหนองว่าบ่อโพงไปวิ่งเสร็จกลับมาชนะคู่ต่อสู้
นั่นลำโพง
ไอ้โคโซโคโซก็หมดกันหมดกูไม่มีเงินซื้อสักที <laughs> ไปวิ่งชนะคู่ต่อสู้มาแต่หลานเขาปรับปรุงใหม่ๆ
ครับครับ
เขาไม่ได้เก็บฝาเป๊ปซี่กลับมาที่บ้าน
เออ
มันทิ่มไปในกีบนี่
เออไอ้พวกนี้เนี่ยผม
ทิ่มไปในกีบยังดีมันชนะ
อืม อืม
คู่ต่อสู้นอนเลยตัวรองนอน
โอ้
มันชนะ กลับมาถึงบ้านไอ้ห่าพอมันนอนเราเข้าไปดูไอ้ห่ายัดเป๊ปซี่ยัดเข้าไปในกีบต้องไปแคะออกคนปีมัน
เออถ้าเกิดโดนนี้ก็ นี่เลยเนาะเป็นแผลเป็นอะไรแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่อันตราย
โอ้ทำอะไรไม่ได้
วิ่งไม่ได้เลยอะ
ครับครับ
ว่ามารักษา
เออตัวเนี้ยสำคัญตัวเนี้ยสำคัญมากเลยเรื่องเท้า
สำคัญ เท้า
วัวเนี่ยเนาะ
ก็คอยดูกีบคอยดูอะไรอย่าให้มัน
เพราะว่ามา
มันก็เจ็บนะจริงๆแล้วนะ
หลุดมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ทีนี้ว่าด้วยใจ
ด้วยใจความรู้สึก
ใจมันสู้
ใจมันสู้
ใจสู้
เลยฮึดเอาจนชนะเขานะ
อืม อื
ชนะ
ม
นั่นแหละ
อืมแล้วที่ไปแข่งที่ประจวบที่ว่าได้ถ้วยมานี่
อืม
เจอคู่ต่อสู้เจ้าชื่อคู่ต่อสู้จำได้ไหม
ชื่อนายฟัก
ชื่อบอยเอ้ยจะพัก
ปัก
ฟักใช่ไหม
ปักหัวหิน
ฟักเป็นวัวของ
ฟักหัวหิน
ปักหัวหิน
เป็นวัวหัวหินใช่ไหม
โอ้ยประจวบอะ
อืมเราทางนู้นเขาดังกันใช่ไหม
เขาดังเลยระดับและเขาจำบ้านเขาก็เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม เบอร์หนึ่งทางนู้นทางหัวหินทางประจวบตรงนั้น
เขา
อืม
เป็นเบอร์หนึ่งของเขาอะ
อืม
ที่ว่าให้เราไปเจอ
อืม
เบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งเจอ
เขาก็ถามเราด้วยนะไอ้คนที่
เหรอ
กันนี่ไม่ต้องคนก็จะ
ผู้จัดงานเนี่ย
ครับครับ
ล้นหลามนะคนล้นเลย
เขาก็จะมาถามเราว่าเจอเขาเนี่ยเจอคนนี้ได้ไหมตอนเนี้ยคนอื่นนะผมไปถามหมดแล้วไม่มีใครสู้
โอ้โห
มีนายพวงคนเนี้ยที่สู้เนี่ย
ไอ้ต๋องนี่เอาไหม
ไอ้ตรงเนี้ยคนอื่นก็ไม่สู้แล้ว
อืม
สู้เนี่ยมีนายพวงอะฟักอะหัวหินนะ
ครับครับครับ
เขาก็ระดับหนึ่งงานบัวขานนะ
อืม
เขาก็มีนอกดีใช่ไหมเขาก็มีนอกดีของเขา
อืมอืม อืมอืม
ที่จะผูกกันได้มันผัดกันผูกทีทีนะ
ครับครับ ครับครับครับ
พอเราทับนอกแล้ว
ครับ
เราก็ต้องตั้งขาให้เขาทับเหมือนกัน
อ๋
ทางการนั้นเขาทับเขาก็เอา
ใช่ไหม
อ
นอกมาทับเราอยู่
ใช่ไหม
อ๋อ
ผมว่าผมสู้ไม่เป็นไรสู้เขาก็สู้เอาตกลงว่าสู้กันก็คือเหมือนว่าเอาเตรียมตัวไว้
อืม อืม อืม
วันนั้น
อืม
เวลาเท่านั้นนั้น เราเขาให้ติดเราเมื่อเราคู่เอกเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม
ให้ติด ผู้ใหญ่เขาถามว่าผู้ใหญ่ต้องการผูกไว้เวลาเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเรากำหนดว่าเอา 1:55 หรือ 1:45
เพราะเรากำหนดเวลาได้ด้วยใช่ไหม
ได้เพราะวัวเราเป็นวัว
วัวก็
ระดับหนึ่ง
คล้ายๆเป็นมวยคู่เอกอะขอเวลาเราจะเอาช่วงไหนก็ได้อยู่ที่เรา
ได้
ใช่ใช่ที่เรา
อืมก็ไอ้พวกเวลามันมีผลต่อการแข่งไหมลอง
มันมีผลบางการ
เป็นยังไงที่ลองเล่าให้ฟังเลย
มันมีคำว่าเราเตรียมวัวไปในตั้งแต่บ้านบ้าง การดูแลอะไรเรียบร้อยนะเนี่ยวัวกว่าจะออกสนามที่ว่าเขาเรียกจับเบอร์
ครับครับครับ
สี่ทุ่ม
ครับ
สี่ทุ่มใช่ไหมแล้ววัวเราเนี่ยถ้าเราตีหนึ่งกว่าเนี่ยเราไปจากบ้านก็ออก5
ครับ
โมงเย็น
ครับครับ
5 โมงเย็นเราไปนู่นถึงนู่นสี่ทุ่มแล้วมันตกไป5 ชั่วโมงแล้ว
มันยืนเมื่อย
ครับ
แล้วอีก
แล้วมันยืนในรถเมื่อย
ก็คือเดินทางไป5 ชั่วโมงแล้ว
มันยืนบนรถเมื่อยแล้ว
ไปพักอยู่นู่นด้วยอ่ะเป็น
อ๋อ
เมื่อย
5 ชั่วโมงแล้วคราวนี้มันเมื่อยแล้ว
มันเหนื่อยมันเหนื่อยไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
มันเมื่อย
มันเริ่มเมื่อย
มันเมื่อยแล้วเออ
มันเมื่อย
เราสู้ได้อีก2 ชั่วโมงอีก2
อ๋อ
ชั่วโมง3 ชั่วโมงเราสู้ได้เราข้อเวลาตรงนั้น
อืม อื
ถ้าเลยไปเราจะไม่ผูกให้
ม คือช่วง5 ชั่วโมงเนี่ยให้มันพักจนให้หายเมื่อยการเมื่อยจากการเดินทางใช่ไหมอ๋อ
มันเมื่อยแล้ว
อ๋อถึงว่าเรากำหนดเวลาได้ตรงนี้
กำหนดเวลาได้
อ๋อก็เพิ่งรู้ <laughs> ผมก็เพิ่งรู้กันนะเนี่ย
ถ้าเป็นวัว
อ๋อ
ประเภทนี้นะ
ครับครับ
ประเภทที่ว่าเขามีระดับเนี้ย
อืม
เขามีชื่อเสียงมาแบบเนี้ย
อืม
นี่ทุกคนเนี่ยก็เหมือนรู้กันหมดเลย พวกนักกีฬาโบราณน่ะ
อืม
จะรู้หมดเลยว่า ลูกตงจะต้องผูกเวลาเท่านี้เท่านี้นี้
อ๋อพวกก็จะเตรียมตัวไปเวลานั้นเลย
เออคนไปมันจะไปตั้ง3
อ๋ออืม
โมงแล้วไปรอกัน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อถึงว่าเอ้ย รอไปดูตอนนี้มันแข่งเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงมันแข่งตรงไหนมันก็วิ่งไปเรื่อยมันก็จับหมายว่าเรากำหนดเวลาได้เลยไปได้เลย
เวลา
เริ่มผูกอะ
อ่า
จะออกเวลาสนามลงสนามเวลานี้
อ่ารู้เลย
รู้แล้ว
ไม่พลาด
มันจะจบเวลาไหนเราไม่รู้
ก็เออเออแต่เวลาเริ่มไม่รู้เวลาเริ่มไม่รู้แน่นอน
ใช่ไหมแพ้ชนะกันนะ รู้แน่นอน
อื
เขาก็บอกจับเบอร์เขาประกาศเลยลูกตรงจะต้องผูกเวลาเท่านี้
ม ครับ อืมมวยคู่เอกเนี่ยนะ
ตัวเอง
อืม
ใครจะเตรียมตัวดูลูกตรงอะ
อืม แล้ววันนั้นเนี่ยวิ่งชนะไอ้ฟักใช่ไหม
นะ
โอ้กี่รอบตอนนั้น
ร้อยกว่า
ร้อยเท่าไหร่
มันหลายปีแล้ว
ร้อยกว่าจะจำไม่ได้แล้ว
130เท่าไหร่30ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเกือบเกือบ150อะครับ
นะ
มันนานแล้วก็บางทีเราก็ลืมประวัตินั้นนะ
อืมอืม
ไอ้รอบนี่แหละ
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้น
ก็ ร้อย
100 ปลา130 ปลา
ร้อยกว่านี่ถือว่าเป็น จำนวนรอบที่เยอะไหมสำหรับ
เยอะเยอะ
เยอะ
การวิ่ง
เยอะเยอะ
เยอะ
ของในตรงเนี่ยเยอะใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้สูงสุดที่เขาวิ่งได้กี่รอบที่เขาเคยวิ่ง
สูงสุดที่ชนะมาทุกครั้งร้อย
200 213 รอบครับ
ที่
ฟ้า
แพ้นั่นแพ้เลยชนะนั่นนะ
วันชนะดิ
ที่ว่า
วันนี้
วัน
ไม่ที่ว่าสูงสุดอะ
ไอ้ที่เคย สูงสุดสถิติมันนะร้อยฟ้าอะไรนะครั้งหลังนี้200นอก
ต้องร้อย
215รอบ
นั้นที่มาชนะมาก็40-50 รอบ30รอบอะไรงั้นมันก็ไว้
อ๋อก็คือเร็วหน่อย
เร็วอยู่
ถ้าไปเจอคานนั่นก็
อ๋อการอ่อนหน่อยก็เร็วก็ชนะเร็วหน่อย
30 รอบ เร็วเร็ว ถ้าไปเจอคานนั้นแข่งก็เป็น180 รอบเป็นร้อยอะไรอย่างนั้นทุกครั้ง
อืม เป็นร้อยอืม ก็วิ่งได้กี่ไฟต์ถึง30ไหม
ฟาร์มนะที่ผมพูดมาฟาร์ม30 ว่าไป
ปี
ที่เรา
ตอน
ปีหนึ่งเขาวิ่งประมาณกี่ไฟต์ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็เริ่มประมาณแค่10ไฟแค่นั้นเนี่ยไม่ถึงประมาณนั้นนะที่เราพูดกันเพราะว่า
อืม เยอะไปไหม
แต่มันก็เยอะ
เยอะไหม
แต่
ถ้ามองที่ว่าตาม จำนวนไฟที่เขาวิ่ง10 รอบต่อปีนี่ถือว่าเยอะไหม
เยอะเยอะ
เยอะไหม
เยอะ
จริงๆต้องประมาณกี่ไฟต์ซึ่งถ้าวิ่ง
มันอยู่ที่วัว
เหรอ
ถ้าอยู่ที่บัวสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ไหมเราดูนะ
มันกลับมาสมบูรณ์ไหม ถ้าไม่สมบูรณ์เราก็ปลูกไม่ได้
นี่นะครับ ลูกตงนะครับวัว ถ้วยพระราชทานนะครับปี 2555 นะครับ ของท่าน ผู้ใหญ่ เจริญแล้วก็เจ้าของก็คือท่านอบต.สังเวียนนะครับ